นับตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อแล้วเกือบ สามพัน คน และมีผู้เสียชีวิตแล้ว สอง คน จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตที่ไม่สูงหรือไม่น่าตกใจเหมือนโควิด สิบเก้า หรือความเคยชินกับการแพร่ระบาดของโรคประจำถิ่น อาจทำให้หลายคนละเลยที่จะป้องกันภัยจากไข้เลือดออกที่แพร่ระบาดหนักในช่วงฤดูฝนอย่างนี้ ไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่ต้องเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของไข้เลือดออก ประเทศอื่น ๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่างก็อยู่ในความเสี่ยงเดียวกัน เพราะสภาพอากาศร้อนชื้นทำให้ภูมิภาคนี้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลายชั้นยอด ซึ่งเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสหลายชนิดมาสู่คน นั้นจึงเป็นสาเหตุที่